ต่อไปนะครับท่านนพดล ปัทมะ 14 นาทีนะครับแล้วก็ตามด้วยท่านชัยวัฒน์สถาวรวิจิตร 20 นาที ท่านสุภโชคศรีสุขจร 15 นาทีนะครับเชิญท่านนพดล ปัทมะครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมนพดล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพรบงบประมาณ ปี 2567 นะครับท่านประธานครับในด้านยุทธศาสตร์ด้านต่างประเทศเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศได้รับการสนับสนุนงบประมาณปีที่แล้ว 7,000 กว่าล้านนะครับปีนี้เพิ่มเป็น 9,000 กว่าล้านบาทครับท่านประธานเพิ่มประมาณ 1,453 ล้านบาทซึ่งประมาณ 19% ทีนี้เท่าที่ผมติดตามในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการคณะกรรมาธิการงบคณะกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร เราได้เฝ้าติดตามการทำงานด้านต่างประเทศของรัฐบาล ท่านประธานครับมีหลายเรื่องที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้งบประมาณ อย่างเช่นเรื่องของการเจรจาเปิดวีซ่าฟรีกับประเทศจีน ซึ่งในวันที่1 มีนาคมเนี่ยผมเข้าใจว่า จีนบินมาไทยไทยบินไปจีนไม่ต้องมีวีซ่าซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้งบประมาณครับท่านประธานครับ มีสมาชิกบางท่านบอกว่า งบประมาณของรัฐบาลนี้ไม่ตรงปกหรือไม่เหมือนไส้ใน ผมคิดว่าอาจจะมีความจริงอยู่บ้างตรงที่ว่า ไส้ในมันดีกว่าปกครับท่านประธานฮะ ผลงานทางด้านต่างประเทศของรัฐบาลนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างโดดเด่น ผมขออนุญาตดูความสำเร็จสัก3เรื่องสั้นๆนิดหนึ่งครับที่ใช้งบประมาณไปในปีที่แล้ว เรื่องแรกคือการกอบกู้เกียรติภูมิและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เรื่องที่2คือการปกป้องผลประโยชน์คนไทยในต่างแดน แล้วก็เรื่องที่3คือการทูตเชิงเศรษฐกิจเปิดตลาดดึงการค้าการลงทุน ท่านประธานที่เคารพครับ114 วันหรือ114 วันของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเนี่ย ได้เดินทางไปต่างประเทศหลายครั้งทั้งการเจรจาพหุภาคีทวิภาคีอาจจะมีการนัด มีการกำหนดเวลาในการประชุมระหว่างประเทศประจำปีอยู่แล้วท่านได้พบผู้นำมากมายครับไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีของประเทศจีนนะครับ แล้วก็พบไป กล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมของสหประชาชาติ ผู้นำในอาเซียนท่านพบหมดครับนายกรัฐมนตรีมาเลนายกรัฐมนตรีกัมพูชานายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ซึ่งการพบปะหรือการจับมือกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่งานสังคมครับท่านประธานมันเป็นการกอบกู้เกียรติภูมิของประเทศกลับคืนมา ให้ประเทศไทยอยู่ในจอเรดาร์ของโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ผมต้องชมเชยว่าท่านทำได้ดี นะครับประเด็นที่2ครับท่านประธานครับเรื่องการ ปกป้องผลประโยชน์คนไทยในต่างแดนเนี่ย ต้องยอมรับว่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ยท่านประธานครับ ถือว่าเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตได้ค่อนข้างดี การช่วยเหลือ ตัวประกัน การช่วยเหลือคนไทยให้เดินทางกลับประเทศไทยจากอิสราเอล กรณีเกิดสงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ย ได้ประมาณ 9,200 คน แล้วก็ช่วยเหลือคนไทยตั้งงบประมาณจากงบกลางช่วยเหลือคนไทยประมาณคนละ 50,000 บาท 750 ล้านบาท ถือว่าเป็นผู้นำในยามวิกฤตที่พิสูจน์ได้ พึ่งพิงได้ในยามที่วิกฤต และถือว่าเป็นการช่วยเหลือคนไทยได้ค่อนข้างดี ส่วนประเด็นที่ 3 ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างโดดเด่นมากท่านประธานครับ ก็คือ การเปิดตลาดแล้วก็การทูตในมิติของเศรษฐกิจนะครับ สมกับคำที่ท่านพูดบอกว่าท่านจะเป็นเซลส์แมนให้ประเทศไทยนะครับท่านประธาน ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาได้เจอกับประเทศชั้นนำครับ บริษัทชั้นนำ Google Microsoft AWS หลายหลายบริษัทผมไม่สามารถพูดทั้งหมดที่นี้นะครับ ไปญี่ปุ่นได้พบกับ บริษัทรถยนต์ที่เชื้อเชิญเข้ามาลงทุนใน EV หรือรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Honda Toyota Mitsubishi นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม แล้วก็ การเดินทางไปสหรัฐอเมริกา และการเดินทางไปญี่ปุ่น จะปูทางไปสู่การลงทุนหลายแสนล้านบาท สร้างงานสร้างโอกาส สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เพิ่มขีดความสามารถให้ประเทศค่อนข้างสูง อันนี้ต้องเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม ผมขอแลกเปลี่ยนท่านประธานนิดหนึ่งครับ ลองมาดูบริษัทที่ท่านไปพบ ตัวเล็กๆนี่ไม่ใช่คำเตือนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะท่านประธานนะ เป็นชื่อบริษัทที่ท่านไปพบปะ ไม่พอฮะกระดาษ A4 ไม่พอต้องย่อขนาดเล็กลงมาก ผมเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยผมรู้ว่างานต่างประเทศนี้เหนื่อยท่านประธาน อ่านแฟ้มเป็นปึก อ่านเอกสารเยอะมาก การที่จะไปเจรจาแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีข้อมูล background information ค่อนข้างเยอะ แล้วนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้รัฐมนตรีต่างประเทศทำก็ไม่ได้นะฮะ มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศซึ่งนั่งอยู่ในห้องประชุมนี้ทำก็ไม่ได้ ท่านต้องเจรจาด้วยตัวท่านเอง เพราะการประชุมมันมีโปรโตคอลมันมีวิธีการทูตของมัน เพราะนั้นต้องชื่นชมว่าที่ท่านบอกว่าทำงานไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเนี่ยการต่างประเทศในแง่ของการเปิดตลาดเนี่ย ผมคิดว่าจบในระดับเกียรตินิยมนะท่านประธานนะในด้านนี้นะครับ ทีนี้อย่างไรก็ตามครับท่านประธาน แม้ความสำเร็จด้านต่างประเทศจะค่อนข้างดีเนี่ย ผมจะประเมินการต่างประเทศอย่างค่อนข้างตรงไปตรงมาในฐานะที่เคยทำงานด้านต่างประเทศว่ามันมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วรัฐบาลที่เหลือเวลาอยู่จะทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมมีข้อเสนอแนะอยู่ 5 ประเด็น ก็ฝากท่านรัฐมนตรีช่วยซึ่งนั่งอยู่ณที่นี้แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้เกียรตินะครับมานั่งฟัง ด้วย ผมชื่นชมครับขอบคุณที่ท่านทำงานเหนื่อยเพื่อประเทศแล้วก็ขอบคุณที่ท่านทำงานเกิด ผลสัมฤทธิ์ที่ค่อนข้างจริงจัง ผมมีข้อเสนออย่างนี้ครับท่านครับ ประเด็นแรกผมคิดว่านโยบายที่ให้ความมั่นคง แล้วก็เติบโตไปกับเพื่อนบ้านซึ่งอดีตนายกท่านดร.ทักษิณชินวัตรเคยใช้นโยบายนี้ค่อนข้างสำเร็จก็คือ prosper Thai neighbor คือว่าเพื่อนบ้านแข็งแรงไทยแข็งแรงเพื่อนบ้านมีความสุขเรามีความสุข ผมอยากจะให้กระทรวงการต่างประเทศหรือยุทธศาสตร์ด้านต่างประเทศสนับสนุนงบประมาณทางด้านนี้เพิ่มขึ้นครับ ตัวอย่างเรื่องของบทบาทไทยในอาเซียนเนี่ยผมอยากจะรื้อฟื้นให้ไทยมีบทบาทนำในอาเซียนอีกครั้งหนึ่ง อาเซียน centrality เนี่ยการเป็นศูนย์กลางของอาเซียนผู้นำอย่างท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งรู้จักผู้นำหลายท่านเนี่ยทำได้ครับ กระทรวงการต่างประเทศออกแรงเพิ่มอีกนิดหนึ่ง ประเด็นที่สองเรื่องของ การค้าชายแดนการสร้างความมั่งคั่งชายแดนผมคิดว่าจำเป็นต้องทำเพิ่มขึ้นครับ การไปดูด่านก็เป็นสิ่งหนึ่งแต่การเพิ่มยอด Trade Volume หรือการค้าขายชายแดนผมคิดว่าจำเป็นต้องทำ นะครับแล้วก็นำไปสู่การความร่วมมือในช่วงฤดูนี้เช่น PM 2.5 ก็ต้องใช้หลักความมั่งคั่งการเติบโตไปกับเพื่อนบ้านหรือ Prosper Thy Neighbor อันนี้เรื่องเพื่อนบ้านที่ดีผมอยากจะให้ความสำคัญครับท่านนายกครับประเด็นที่สองครับ การเร่งเจรจา FTA เนี่ยท่านนายกพูดบ่อยนะครับช่วงหาเสียงก็พูดพรรคเพื่อไทยแถลงนโยบายก็พูด แต่กรรมาธิการต่างประเทศได้เชิญข้าราชการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงการต่างประเทศมารับฟังเนี่ย ตอนนี้ถ้าเป้าหมายในการเจรจาไทย EU หรือไทยอังกฤษอยู่ที่หนองคายเนี่ย ตอนนี้รถยนต์เราอยู่แถวสระบุรีฮะท่านนายกท่านประธานครับที่เคารพครับเรายังไปค่อนข้างช้า ยังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะ ต้องขอบคุณวิสัยทัศน์ของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ริเริ่มเจรจาไทย EU ตั้งแต่ปีประมาณ 2555 ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว แต่หลังจากยึดอำนาจไปเนี่ย ทาง EU ไม่เจรจากับเราครับเพราะเขาเห็นว่ามีรัฐบาลจะมาจากการรัฐประหารเพราะฉะนั้นตอนนี้ความคืบหน้าไม่มีครับท่านประธานครับ เราจะพูดอย่างไรก็แล้วแต่การเจรจา FTA ระหว่างไทย EU กับไทยอังกฤษนี่ ผมต้องใช้ว่าเราต้องถึงเวลาเปลี่ยนเรือเกลือเป็นเรือหางยาวท่านประธานมันช้ามากนะครับแล้วก็ ถ้าเราเจรจา EU สำเร็จท่านนายกครับท่านประธานที่เคารพครับ GDP เราจะเติบโตขึ้นประมาณ 1.28% นะครับสูงขึ้นเศรษฐกิจเราดีขึ้น ผมไปดูตัวเลขของเวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งที่สำคัญของเราเนี่ยเวียดนามมี FTA อยู่เข้าใจว่า16ฉบับ นะครับเวียดนามมี FTA อยู่16ฉบับ ประเทศไทยมี FTA เวียดนามมี18ฉบับครับเวียดนาม16ฉบับประเทศไทยมีอยู่14ฉบับ ถ้าดูแล้วเนี่ยการลงนาม FTA ไทยเวียดนามอาจจะห่างกัน2ฉบับ แต่ถ้าท่านดูจำนวนประเทศคู่ค้าภายใต้ FTA ของเวียดนามเนี่ย54 ประเทศครับ ประเทศไทยมีเท่าไหร่ครับ มีอยู่ 18 ประเทศ มากกว่าเรามหาศาลครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่เวียดนามเนี่ย มีการค้าภายใต้กรอบการค้าเสรีสูงกว่าเราเยอะ แล้วก็เราตามไม่ทัน อันนี้ผมขอความกรุณารัฐบาลและกรรมาธิการวิสามัญได้ช่วยกรุณาให้ความสำคัญกับเรื่องของเร่งการเจรจา FTA รวมทั้งท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมด้วยนะครับ ซึ่งดูแลกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ประเด็นที่ 3 ครับท่านประธานที่เคารพครับ คือเรื่องของ OCA หรือพื้นที่ทับซ้อนทะเลไทยกัมพูชา พูดมาเยอะครับ ผมเข้าใจว่า ท่านนายกก็ให้ความสำคัญนะครับ รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญ หาแหล่งพลังงานสำรองแหล่งพลังงานราคาถูก สร้างความสมานฉันท์กับเพื่อนบ้าน ตอนนี้ก็ยังต้วมเตี้ยมอยู่ครับ เพราะว่ารัฐบาลใหม่จะต้องไปตั้งคณะกรรมการเทคนิคหรือ JTC ก็ฝากท่านนายกด้วยครับว่าถ้าไม่มีคณะกรรมการเทคนิคหรือ JTC การเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทะเลไทยกัมพูชาจะเริ่มไม่ได้เลย อันนี้ก็หวังว่า ถ้าเราเจรจาสำเร็จก็คงจะนำ พลังงานราคาถูก เพิ่มขีดความสามารถให้ประเทศแล้วน่าจะเป็นประโยชน์ ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะฝากท่านนายกก็คือว่าท่านประธานที่เคารพครับ เขาบอกว่าการต่างประเทศ นโยบายต่างประเทศคือส่วนขยายของนโยบายภายในประเทศ นะครับ มันมีเราเวลาเราไปเจรจาการค้าระหว่างประเทศ หรือไปเจรจาความเมืองเนี่ยถ้าประเทศเราอ่อนแอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยอำนาจต่อรองเราสู้เขาไม่ได้ครับ แล้วไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นมันมี 4 เรื่องเลยที่คิดว่าการจัดสรรงบประมาณจะต้องทำก็คือ 1 ก็คือเรื่องทุนมนุษย์ครับ Human Capital ต้องทำ 2 เรื่อง Logistics 3 เรื่องของประสิทธิภาพและความโปร่งใสภาครัฐ แล้วก็ 4 ก็คือเรื่องของหลักนิติธรรม วันนี้เห็นท่านหลายคนพูดหลักนิติธรรม เราพูดกันเยอะครับ แต่ในทางปฏิบัติจะเกิดขึ้นหรือไม่คงต้องไปดูว่าหลักนิติธรรมเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ ประเด็น สุดท้ายท่านประธานครับคือสถานการณ์พม่า เรื่องนี้ก็เป็นแนวคิดที่ผมอยากจะกราบเรียนว่า พม่าเป็นเพื่อนบ้านเรามีชายแดน 2,400 กว่ากิโลเมตร พม่ามีปัญหากระฉอกเข้ามาชายแดนไทย ไทยรับภาระเรื่องพม่าค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้อพยพ เรื่องการค้าชายแดน เรื่องปัญหาพม่าที่เราต้องแบกรับในอาเซียน ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานครับว่า คงจะต้องรัฐบาลได้ถึงเวลาที่ต้องมีกลไกในการติดตามสถานการณ์ในพม่า ค่อนข้าง ทันการ แล้วก็รายงานให้ท่านนายกได้ทราบ ผมคิดว่าได้เวลาครับที่เราจะต้องใช้สถานะ เขาเรียกว่า unique position หรือสถานะพิเศษของประเทศไทยที่มีชายแดนติดกัน ทำงานเรื่องพม่าให้หนักขึ้นครับ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศคนหนึ่งคือคิสซินเจอร์ผมจำได้เขาในช่วงการแก้ไขปัญหาเขาบินไปบินมาบินไปบินมาตลอดที่เรียกว่า shuttle diplomacy ก็คือบินไปเพื่อที่อะไรครับเพื่อไปหาการสนับสนุนเพื่อไปโน้มน้าวประเทศ คู่ค้าหรือมิตรประเทศให้สนับสนุนนโยบายต่างประเทศของเขาผมคิดว่าเรื่องพม่าถ้าประเทศไทยทำสำเร็จหรือถ้าท่านนายกทำสำเร็จครับท่านประธาน ผมคิดว่า ผลงานของท่านจะถูกจารึกไว้อีกนานนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของ แนวนโยบายต่างประเทศที่ ส่วนใหญ่ก็ต้องชื่นชมว่านโยบายต่างประเทศของรัฐบาลชุดนี้ มีผลงานชัดเจนกอบกู้เกียรติภูมิของประเทศกลับคืนมา ท่านนายกได้ทำงานได้อย่างคุ้มค่าครับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจริง แล้วก็ท่านไปก็ได้อะไรติดไม้ติดมือในเชิงของการค้าและการลงทุนกลับมาด้วย แต่บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ ว่านายกรัฐมนตรีเดินทางไปบ่อยใช้งบประมาณเดินทางไปบ่อย แต่การทูตหรือการต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่การปลูกหญ้า ปลูกวันนี้และอีก7 วันเขียวครับ มันเป็นการปลูกต้นไม้ที่ไม้ต้องเติบโต ผมเชื่อครับว่า เจตนาดีและความมุ่งมั่นของท่านนายกจะสามารถที่จะ สร้างพื้นฐานทางการทูตของประเทศไทยได้ดี ประเทศไทยถูกหยันครับ ว่าเราเป็น bamboo diplomacy ก็คือเป็นการทูตแบบไผ่ลู่ลม ไม่มีหลักการ เฮไหนเฮนั่น แต่รัฐบาลนี้กำลังจะทำการต่างประเทศที่ผมเฝ้าสังเกตดู มีหลักการครับเรายึดมั่นกติกาสากลยึดมั่นกฎบัตรสหประชาชาติ ยึดมั่นกฎหมายระหว่างประเทศเรามีหลังพิงฝาครับ เราไม่ได้เน้นการทูต bilateral หรือทวิภาคีเราเน้นการทูตพหุภาคีด้วยใช้เวทีสหประชาชาติให้เป็นประโยชน์ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับผมอยากจะใช้คำว่าไม่ใช่ bamboo diplomacy อีกต่อไป น่าจะเป็น teak diplomacy คือการทูตแบบต้นสัก แข็งแกร่ง อ่อนนอกแข็งใน ปลวกไม่กินครับแล้วก็สามารถที่จะเผชิญ พายุ ยืนตระหง่านอยู่ในท่ามกลางสังคมโลกได้ ท้ายที่สุดครับท่านประธานครับ ถ้าจะตัดสินความสำเร็จ114วันเนี่ย สำเร็จเยอะครับ หลายคนที่อาจจะบอกว่ายังไม่สำเร็จ อย่าเพิ่งตัดสินจากสถานการณ์ที่ท่านเจออยู่ครับ บางครั้งเวลาจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น เวลาทำให้ ถ่านคาร์บอนกลายเป็นเพชรได้ผมเชื่อมั่นว่า รัฐบาลนี้จะทำหน้าที่ทางด้านต่างประเทศตามยุทธศาสตร์ที่ของงบประมาณมาได้อย่างดีครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ